ชาวมอญมีความเชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนา และความเชื่อเกี่ยวกับผี โดยมีรายละเอียดดังนี้ ความเชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนา ชาวมอญยอมรับนับถือศาสนาพุทธแบบเถรวาทอย่างเคร่งครัดมาช้านาน ตั้งแต่อาณาจักรสุธรรมวดีหรือสะเทิม ซึ่งเป็นอาณาจักรแห่งแรกของชาวมอญ ชาวมอญมีข้อปฏิบัติเกี่ยวกับศาสนาพุทธจำนวนมาก เช่น ห้ามใส่รองเท้าเข้าบริเวณวัด ห้ามผู้หญิงเข้าในพระอุโบสถ การฟังเทศน์สวดมนต์ปฏิบัติธรรมในวันพระ ในช่วงวันสำคัญจะนิยมไปทำบุญที่วัดอย่างพร้อมเพรียง และนิยมที่จะบริจาคเงินให้แก่วัดด้วยเชื่อมั่นว่า การทำบุญอุทิศเพื่อศาสนานั้น จะเป็นผลอานิสงส์ส่งให้วิญญาณไปสู่สวรรค์ นอกจากนี้ชาวมอญยังให้ความเคารพต่อพระสงฆ์เป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ซึ่งกล่าวกันว่า